แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องการถวายการรักษาพระปิติกันทกัตถิหรือกระดูกสันหลังของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉบับที่ 9 วันนี้คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้รายงานว่าพระอาการทั่วไปดี ผลของการตรวจแผลผ่าตัดเป็นที่พอใจของคณะแพทย์ ทรงบริหารกล้ามเนื้อพระเพลาและกล้ามเนื้อพระบาทบนพระแท่นและบนพระเก้าอี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนพระราชอิริยาบถจากในท่าบรรทมเป็นท่าประทับและทรงยืนได้ถนัดขึ้นหลังจากทรงพระดำเนินได้ประทับพระเก้าอี้เป็นเวลานานโดยไม่มีพระอาการเจ็บปวดและได้เสวยพระกระยาหารในขณะประทับพระเก้าอี้เป็นครั้งแรกหลังจากการผ่าตัดจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2549 สำหรับบรรยากาศที่อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชในวันนี้ยังคงมีประชาชนเดินทางมาเฝ้าถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคับข้างเหมือนทุกๆวัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตั้งแต่เวลา 7:07 น.โดยมีประชาชนเดินทางมารอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จและถวายพระพรตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนินจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชไปยังรถยนต์พระที่นั่งตั้งแต่เช้าตรู่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกิจแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงบ่ายและเสด็จพระราชดำเนินกลับมาถึงอาคารเฉลิมพระเกียรติในช่วงค่ำ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จมาถึงอาคารเฉลิมพระเกียรติในเวลา 18:24 น.เพื่อทรงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทรงโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชนที่เฝ้ารับเสด็จสร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ที่มาเฝ้าเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อคืนที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงกรันสนิทวงศ์ณอยุธยาท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนและท่านผู้หญิงอรนุชอิสรางกุลณอยุธยานำสิ่งของพระราชทานมีทั้งขนมนมผงอัดเม็ดและเครื่องดื่มน้ำผลไม้จากโครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดามามอบให้ประชาชนที่มาเฝ้ารับเสด็จอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชสร้างความปลาบปลื้มและตื้นตันในพระมหากรุณาธิคุณที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ทรงห่วงใยประสงค์นิกรตลอดเวลาและขณะนี้ทั้งสองพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำอาหารค่ำมาพระราชทานแก่ประชาชนที่รอเฝ้าความคืบหน้าของพระอาการด้วยเป็นผัดไทยก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงข้าวหมูแดงหมูกรอบและบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงค่ะ
ไม่เพียงแต่อาหารและเครื่องดื่มที่ประชาชนซึ่งไปชุมนุมกันอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้รับพระราชทานด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ห่วงใยบรรดาผู้ป่วยที่พักรักษาตัวอยู่ตามอาคารต่างๆของโรงพยาบาลก็ได้รับของพระราชทานเป็นของขวัญกำลังใจและสิริมงคลสูงสุดของชีวิตเช่นกัน
ตลอดระยะเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช เพื่อส่งเข้ารับการถวายการรักษาพระปิติกันทกัตถิหรือกระดูกสันหลัง ประชาชนทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลมาลงนามถวายพระพร ในจำนวนนี้บางส่วนยังนำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยมาถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งแต่ละวันมีจำนวนไม่น้อย และด้วยพระเมตตาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อัญเชิญแจกันดอกไม้รวมทั้งพวงมาลัยเหล่านี้ไปมอบให้กับวัดต่างๆ รวมถึงคนไข้ในโรงพยาบาล ซึ่งคนไข้ที่ได้รับพวงมาลัยพระราชทาน ต่างซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าในชีวิตนี้จะได้รับพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งที่เป็นเพียงสามัญชนคนหนึ่ง และหลังจากได้รับพวงมาลัยพระราชทานแล้ว ต่างรู้สึกมีขวัญและกำลังใจในการรักษาตัวให้หายจากโรคภัยต่างๆ
รู้สึกดีใจมากครับ ปลาบปลื้มใจมากครับ
มีกำลังใจขึ้นไหมครับ
ครับมีกำลังใจมากขึ้น ครับ
ได้ติดตามรู้ข่าวไหมครับว่าในหลวงมาประทับรักษาตัวที่
ก็ติดตามดูครับ ครับติดตามทุกวัน
อืม แล้วอยู่ๆได้พวงมาลัยนี่นึกมาก่อนไหมครับ
ไม่ได้นึกเลยนึกไม่นึกเลยนะครับครับ
พระองค์ท่านนึกถึงเราด้วยอย่างนี้นึกถึง
ครับ ครับ รู้สึกดีใจมากเลยครับ ปลื้มใจที่สุดเลย
เอาไว้ไหนครับพวงมาลัย
องค์แรกผมเอาไว้ตรง
ก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณา มอบพระราชทาน พวงมาลัยให้แก่พวกคนป่วยที่โรงพยาบาลศิริราช รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นล้นพ้นหาที่เปรียบไม่ได้เลยครับขอให้พระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถิดนะครับ
เอากลับบ้านด้วยไหมครับประทับเอากลับบ้าน
ก็ผมกว่าจะได้กลับอีก 7-8 วันจะได้กลับหรือเปล่าเอาไปได้เปล่าไม่รู้ครับกลัวจะเหี่ยวแล้วก่อนแต่ก็อยากเอาไปครับเพราะถือว่าเป็นที่ระลึกของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเป็นของสูงเชียวครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการอบรมครูภาษาไทยและทรงปาฐกถาเรื่องการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมอัมบาสเดอร์ทรงเปิดการอบรมครูภาษาไทยเรื่องภาษาไทยการสอนเพื่อความเป็นไทยก้าวไกลสู่สากลเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติพุทธศักราช 2549 ซึ่งสมาคมครูภาษาไทยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 กรกฎาคมนี้เพื่อให้ครูสอนภาษาไทยเรียนรู้วิธีจัดการเรียนการสอนที่ถูกต้องน่าสนใจและบังเกิดประสิทธิผล เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กไทยมีความเป็นไทยอย่างสมบูรณ์ ใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องทั้งในด้านการฟัง พูด อ่าน คิด เขียน และใช้ความรู้ภาษาไทยในการศึกษาหาความรู้ได้ตามวัฒนธรรมและค่านิยมของสังคมไทย
มาแล้ว แล้วก็ มาเล่มหนึ่งเขียนจาก
ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำรัสว่าสำหรับคนไทยภาษาไทยเป็นภาษาที่สำคัญที่สุด และหากจดจำการเรียนในระดับประถมศึกษา ซึ่งเป็นขั้นพื้นฐานได้อย่างถูกต้องแม่นยำแล้ว สามารถยึดถือเป็นหลักใช้ได้ไปตลอด โอกาสนี้ทรงแสดงปาฐกถาเรื่องการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยด้วย
สอนประถมก็ท่องเยอะแยะไปหมด ก็ ท่องตัวสะกดที่เขียนในหนังสือว่าคุณครูสอนท่องบันไดลงบันไดบันทึกไข่ดวงจังดีเหลือโสดทรงทรัพย์สัมภายสุดสมัยนกอินทรีเขียนตัวเตทอรอเป็นรอเนี่ยเวลานี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะเพราะว่า ก็เขียนถูกอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขียนยังใช้ทุกวันเวลาคนเขามาใช้เขียนแต่งกลอนแต่งอะไรว่าตายแล้วนึกคำไม่ออกอักษรมันคำอันไหนบ้างก็ไปท่องเอาอักษรสูงกลางกลางต่ำอักษรสูงก็ที่ครูสอนว่าไข่ขวดฉิงถุงฐานพุ่งฝาสารเสือเสือสีเสือหีบ แล้วก็ อักษรกลางก็ไก่จานประตักเต่าปลาเด็กชดาอ่างใบไม้อักษรต่ำกับควายคนละควางช้างโซ่เชิญมนโทเท่าทหารธงไฟสภายุกยักษ์พานกคู่หญิงลิงเนนหนูมาเรือจุฬางูแหวนจำให้แม่นมันทนดู24คนรูปอักษรต่ำต่ำจงดีอันนี้ก็แต่งได้ แต่ว่าเพราะว่าอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าอักษร สูงอะช่างก็เหอะก็ชัดเจนแต่พออักษรกลางกับอักษรต่ำเนี่ยตัวเสียง แรกเนี่ยมันเสียงสามัญ เหมือนกัน กากับคาควายกาอะไรเนี่ยก็เสียงเดียวกันแต่พอผสม สระแล้วต่างออกไปเช่น ผสมสระสั้น จอจานผสมสระอะก็เป็นจะ จานอักษรกลางส่วนคอควายเป็นอักษร ต่ำ เติมสระสั้นไม่มีรูปตัวสะกดเนี่ยก็เป็นคะเป็นเสียงตรี เสียงตรีคราวนี้ก็เราก็ไม่ต้องเติมคะไม่ต้องเติมแล้วเพราะว่าเป็นเสียงตรีอยู่แล้วแต่ว่าเคยเห็นคนแก่มันก็เติม ไม่ตีไปเหมือนจะ ตีจะไม่ตีคะก็เติมไม่ตีถามว่าไปเติมทำไมขอสระอะมันคะอยู่แล้วเขาบอกต้องการให้เพราะว่าต้องการจะพูดอ่อนหวานพูดคะ คะ คะเห็นสูงสูงขึ้นไปอีกก็เลยเขาเติมมันก็เอาแล้วไป แต่ว่า
วันนี้เวลา 13:54 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2548 ซึ่งมีผู้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม 2,897 ราย โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทโดยสรุปว่าการศึกษาในมหาวิทยาลัย นอกจากจะศึกษาวิชาการแล้ว ยังเป็นการฝึกฝนอบรมตนในด้านความคิด ความรับผิดชอบ ความมีวินัยและความอดทนไม่ย่อท้อ บัณฑิตทั้งหลายจึงต้องมีคุณสมบัติในการคิดอ่านด้วยวิจารณญาณละเอียดรอบคอบ เที่ยงตรง มีเหตุมีผล มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน สามารถควบคุมประพฤติปฏิบัติตน ปฏิบัติงานในทางที่ถูกต้อง ทั้งต่อหน้าและลับหลังผู้อื่น และต้องมีความอดทนเข้มแข็งต่อปัญหาอุปสรรคทั้งปวง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล ค่ำวานนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังหอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เพื่อทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตการกุศลเปียโนคลาสสิก ซึ่งนายแมนรัตน์ศรีกรานนท์นางอินทุออน และนายอาตัสบาลาคาสคัส ร่วมกับนักเรียนเปียโนและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลทองฤทัยจัดขึ้น เพื่อนำรายได้มอบให้แก่คุณพ่อวัลลภจำหน่ายผล เจ้าอาวาสโบสถ์แคทอลิก วัดอัครเทวดามิคาเอล จังหวัดหนองบัวลำพูนำไปจัดตั้งกองทุนพิเศษในการดูแล และให้ความสุขแก่เด็กกำพร้าที่ติดเชื้อเอดส์
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงแข่งขันแบดมินตันเซอร์กิตโลกรายการ SCG World Grand Prix Thailand Open Badminton Championship 2006 วันนี้เวลา 19 นาฬิกาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงแข่งขันแบดมินตันเซอร์กิตโลกในรายการ SCG World Grand Prix Thailand Open Badminton Championship 2006 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก โดยทรงแข่งขันประเภทคู่ผสมคู่กับณัฐพลนาคทอง พบกับลีแจนจิน และลีหัวจุงคู่อันดับ 3 ของโลกชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับ 1 ของรายการตั้งแต่รอบแรก ผลการแข่งขันปรากฏว่าคู่ของลีแจจินกับลีหัวจุงชนะ 2-0 เซตด้วยคะแนน 21-16 และ 21-13